เอาเอาลงเส้นล่างครับผม บินขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ตัว ยายายาโอ้มีตัวบนลงมาครับผม โอ้โห คูดีหนุนคูครับผม ไอตัวที่หลังอย่าโดดให้เห็นนะ รีบๆโดด โอ้หนุนคูดีครับผม ให้ไวโดดให้ไว โอ้โหไอสอง ไอตัวที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ยินเสียงครับผม โดดสิ แพ็คคู่ไว้เลย ถ้าไอตัวที่สองไม่ได้ยินเสียงโดดนี่อีกตัวหนึ่งมี <laughs> มีบินออกแน่ครับผม และจะกลายเป็นนกรู้แน่เลยนะ โดด ชิงโดดก่อนดิตัวหนุนคู่อะ ปั๊บ โอ้ย เป็นบ่อ เป็นบ่อปลานะครับผม บ่อปลาแล้วก็ เป็นป่าต้นไม้ใหญ่เลยครับผม เต็มไปหมดเลยครับด้านโน้นกัน โอ้โหไม้เมื่อกี้น่าเสียดายครับผม เสียงเล็ก หนุนคูครับผมคูดีจริงๆครับผม โอ้ย ลุ้นว่าเอาให้ได้เอาให้ได้ผมไม่งั้นแล้วแจ่มเลยครับผม นั่งคูอยู่ โหเกือบสิบนาทีครับผม พอมาดูกล้องด้านบนครับผมกล้องด้านบนตัดครับผมก็เลยไม่เห็นช็อตโดดข้างบนแล้วก็คูนานกว่านั้นอีกครับผม แม่น่าเสียดายครับผม โอ้ย คูดีแล้วก็เสียงแบบเตะหูเลยครับผม แม่มีเข้า เข้าอีกตัวหนึ่งมาเข้านะครับผมแต่ ดูท่าคงกินยากไล่ออกดีกว่าครับ ไม่ได้เรื่องครับผมเอาลงดีกว่า แม่เสียดายครับผม เดี๋ยววันหลังมาแก้มือนะครับผม แต่น่าจะเป็น เห็น พะเนียดตีแล้วน่าจะเป็นนกรู้เดี๋ยวไว้มามาลองมาแก้มือรอบหน้าครับ นู่นครับผม นกนกฝึกจานเนียมครับผม ใส่อยู่นู่นครับผม นกมาหนึ่ง สอง อย่างนี้ครับผมสามสี่ตัวครับผม สี่ลุมหนึ่งครับผม แต่นานนะครับผมไม่โดดสักทีครับผม โอ้ เหนียวจริงครับผม ตายตายตาย เกาะแน่นตึ๊บเลย ไม่หนีครับผมไม่หนีแต่ไม่โดด <laughs> ตายตายตาย โอ้ยนกต่อเอาดีคูดีครับผมขันไม่หยุดเลย แต่ยังเอาไม่ลงครับผมเหนียวจริงๆครับผม เจ้าสองกับนกฝึกจานเลี้ยงครับผมเอามาพางพะเนียดใหม่ครับผม <laughs> เมื่อกี้เจอ นกโคตรเหนียวจัดเลยครับผมโอ้ย ลุมกันเยอะแยะ แต่ไม่โดนครับผมโอ้ยยอมใจไปเลย โดนครับผม ตาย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 เอาแล้วครับทุกครับ นี่ครับผม เอา เอา เอาแล้วครับ
ใครจะขู่นาน เอาดิ
เอา นกเก๋าก็นกฝึกครับผมเอา เอา เอาไอ้นุ่นสร้อยสูงเลยครับผม สูงขึ้นสูงมากครับผมสร้อยด้านหลัง เอาเอาเอา เอา เอา ไม่ยอมเอาไม่ยอมกันเลยครับผม พอพอพอแค่นี้พอ แต้มที่แปดของ ไอ้นกฝึกครับผม นี่ครับผม ตัวนี้จานเดียมบอกเป็น สองกุกสองกุกเต็มนะครับผม โอ้ หล่อๆเลยครับผม
ดอกแดง
โอ้ หักปีก เข้มปัดเลยครับผม โอ้ นู่นครับผม ทำได้ดีครับผมแต้มที่สามของวันนี้ครับผม ขันไม่นานนั่นเนี่ยใช่ป่ะ
ไม่นานพี่ แต่ว่าขู่ บินเข้ามาขู่เลย
เออ ดูดู หน้าตาครับผม หล่อๆเลยครับผมสองกุกเต็มครับ หล่อๆสวยๆ เจอแขกไม่ได้รับเชิญครับผม โอ้ยสนจริงๆเลยนกเนี่ยดู ได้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  นกกำลังไอ้นี่เลยครับผมเรียกดีๆเลย ไม่นับแต้มนะครับผมแต้มนี้ปล่อยไปครับผมเอาไป เดี๋ยวให้ดูทำเลของหมายนี้ครับผมนี่ครับผมเอาเจ้าสองใส่ต้นนี้นะครับผม ซึ่งด้านในครับผมด้านในที่เป็นป่าใหญ่เลยครับผมนู่นครับยันนู่นเลยครับผมป่าใหญ่ป่าลึกเลยครับผม ส่วนด้านนี้จะเป็นรางรถไฟครับผม รางรถไฟของเส้นมหาชัยนะครับผมกับป่าอีกเช่นกันครับผม นู่นครับตรงนู้นเป็นทางแยกครับผม นกบินบินมาจาก ป่าข้างในครับผม มาคูสู้สักพักหนึ่งก็กระโดดใส่เลยครับผม นี่ครับทำเล ป่าทึบเลยครับผม นี่ครับผม แต้มที่ เล่มที่สิบสามครับผม แต้มที่สิบสามของเจ้าสองครับผม ใส่ ข้างๆป่าทึบครับผมกับติดรางรถไฟครับผม เส้นมหาชัยครับผม บินออกมาจากในป่านะครับผมบินมาแล้วก็มาคู มาคูสู้เจ้าสองพักหนึ่งครับผมแล้วก็กระโดดใส่เลยครับผม นกตัวใหญ่มากนะครับผม โอ้โห แต่ถ่ายถ่ายขนครับผม เดี๋ยวดูกันครับมีอะไรดีวะ ตะเกียบตูดทียิบเลยครับผม รอสวยใช้ได้เลยครับผมนกอ้วนปุ๊กปุ๊กเลยครับผม อ้วนจริงครับผม แข้งใหญ่ขาใหญ่เลย โอ้นกแถวนี้ แจ่มๆครับผม ยังไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปได้นะครับผม ส่วนคลิปนี้ผมกับเจ้าสองต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ